ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองทัพเอาจริงแล้ว ผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงพื้นที่ชายแดนเอง ล็อกเป้าสำคัญฝั่งเขตอิทธิพลว้าแดง งานนี้ไม่หนีก็รอดยาก เรียกได้ว่าเอาจริงแล้วค่ะสำหรับครั้งนี้โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ลงพื้นที่เองเพื่อแก้ปัญหาชายแดนไทยพม่าบริเวณภาคเหนือ ซึ่งก็รู้กันดีค่ะว่าเป็นเขตอิทธิพลของว้าแดง ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เชื่อว่าใครที่ได้ติดตามข่าวชายแดนอย่างใกล้ชิดก็น่าจะทราบกันดีถึงปัญหาจีนเทาและปัญหาเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายมากมายนะคะ บริเวณชายแดน โดยเฉพาะทางฝั่งเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนค่ะ ที่เป็นพื้นที่อิทธิพลของกลุ่มว้าแดงที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังค่ะ แต่ว่าดูท่าแล้วนะคะก็น่าจะมีการจัดการในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด ทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กนะคะ ผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารชื่อดังก็ได้เปิดเผยถึงภารกิจลงพื้นที่ชายแดนของพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่นั่งประธานคณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ หรือที่มีชื่อย่อว่าสอปชดค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าพื้นที่แรกที่ท่านพลเอกทรงวิทย์ลงนั้นนะคะ ก็เป็นพื้นที่ภาคเหนือค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขตอิทธิพลของกลุ่มว้าแดง โดยมีรายละเอียดบอกว่าเอาจริง ผบ.ทหารสูงสุดสวมหมวก ผอ.ปชด ลงพื้นที่ชายแดน ตะวันตกเหนือด้านไทยเมียนมา สี่ วันรวด กาญแม่สอด เชียงใหม่ เชียงราย ถกข้อมูลเชิงลึกก่อนเสนอมาตรการเพิ่มเติมต่อบอร์ดสมช.เดินหน้าปราบจีนเทาค้ามนุษย์ คอลเซ็นเตอร์ เข้มข้นอีกพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและประธานคณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อน การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคาม ที่ส่งผลต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือสอปชด ลงพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาด้านตะวันตกและเหนือยาว สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มีนาคมโดยเริ่มที่กองกำลังสุรศรีเฉพาะกิจลาดยาด้านอำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรี ด่านพญาตองซู เจดีย์สามองค์ ต่อด้วยอำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากและเชียงใหม่ เชียงราย ติดตามสถานการณ์การสู้รบในฝั่งเมียนมาที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทย และกระทบต่อการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทุนจีนเทาการค้ามนุษย์ โดยพลเอกทรงวิทย์ประชุมกับส่วนราชการ และจะพบปะพูดคุยกับภาคประชาชน ผู้ประกอบการ และฝ่ายทหารตำรวจ เพื่อเตรียมนำข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเพิ่มมาตรการกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยจะนำเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.ก่อนจะออกมาตรการเพิ่มเติม เมื่อช่วงเช้าพลเอกทรงวิทย์ได้ร่วมหารือกับพลตำรวจเอกทัชชัยปิตานีลบุตร จเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ สำนักตำรวจแห่งชาติ และผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ และจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการค้ามนุษย์ เฉพาะกิจปราบค้ามนุษย์ชายแดน งานนี้เชื่อว่านอกจากท่านจะได้รู้ปัญหาของการค้ามนุษย์ของกลุ่มจีนสีเทาและชนกลุ่มต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หากดูจากชุดปฏิบัติการที่ท่านผู้บัญชาการสูงสุดเรียกพบ เป็นชุดที่ปะทะกับขบวนการค้ายาของว้าแดงมาโดยตลอดและต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะมีการพูดถึงในวงสนทนาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ จากการที่ผู้บัญชาการสูงสุดลงไปดูหน้างานเองก็เรียกได้ว่านี่คือการขยับตัวจริงจังในการแก้ไขปัญหาของกองทัพไทยอย่างเต็มกำลังแน่นอน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ